โลลิปอปดอทหลิงหลิง เดล เอศักดาคม คอนกรีตทูโก
ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยไม่มีเขาไม่มีเราวันนี้นะครับอ่
ใช่เลยค่ะ
ขอขอบคุณ
า
Lollipop ดอท หลิงหลิงช็อป
โลลิปอป ดอท ลิงลิงนะฮะเขานำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินจากญี่ปุ่นและเกาหลีของแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
อ่า
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากภายนอกและภายใน
ใช่
เขามีหมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นวิตามิน
ใช่
A B C D E F G H O
ครบจะ
ใช่
ค่ะ
ซิงค์จะอะไรจะเหล็ก
กินง่าย
อ่า
อะไรเดียวก็มีหมด
มาก
รวมทั้งครีมต่างๆด้วย
ครับผม
ใช
อ่าลอง่เข้าไปติดตามและสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่ Shopee Facebook ไลน์ ไอ จี พิมพ์คำเดียวว่า lollipop
โล
ลอลิป๊อปหลิงหลิง
dot ลิงลิงครับผม
คอมดี คอมเดล คอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลค่ะ
คอมดีคอมเดลนะฮะคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลของเขาดีจริงๆนะฮะผมได้ลองใช้โน้ตบุ๊กเดลมา
อ่า
อ่า
การันตีสามปีคืออะไร
On-site
On-site service
ไซส์เซอร์วิส
service
มาถึงบ้านเลยครับแล้วผมบอกเลยนะฮะนอกจากคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเขาจะมีจอมอนิเตอร์เมาส์คีย์บอร์ด
ครับผม
accessory ต่างๆเยอะแยะมากมายที่มาจากเดลและถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยจะไปซื้อที่ไหนล่ะนี่เลยตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณร้านขายคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอ่ะมีหมดเอางี้ดีกว่า
ขอขอบคุณเอศักดาคมครับผม
เอศักดาคมนะฮะศูนย์รวมพระเครื่องนะฮะยุค
ครับ
สี่จุดศูนย์ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแบบว่าทุกวันเลยมีพระเครื่องและเกจิชื่อดังนะฮะเครื่องรางของขลังราคาเบาๆให้บูชาในราคาที่คุณต้องการมีไลฟ์สดและประมูลกันเกือบทุกวัน
สี่จุดศูนย์ นะ
สามารถไปกดติดตามได้นะคะที่เพจและ YouTube พิมพ์คำว่า เอศักดาคมค่ะ
เอศักดาคมครับผม
ขอขอบคุณคอนกรีตทูโกครับ
สั่งออนไลน์ได้เลย
ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะแถวนี้คอนกรีตอยู่ตรงไหน
อ่า ถูกต้องฉันจะเอาเบอร์ตรงไหนยังไง
ใช่
ไม่ต้องคิดเลย
คุณจำคำนี้ไว้ Concrete to go คุณอยากได้ยี่ห้ออะไรก็สั่งที่
คอนกรีตทู โก
Concrete to go ได้หมดนะฮะ ไลน์ at Concrete to go หรือติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook Concrete to go และ ดับเบิลยู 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 ดอท ทูโกไทยแลนด์ ดอท คอม โปรโมชั่นนะฮะ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ พฤษภาคม สั่งซื้อคอนกรีตกับ Concrete to go ทุก หนึ่ง คิวขึ้นไป รับทันที ห้าสิบ บาทต่อคิว และซื้อครบ ยี่สิบ คิว ภายใน สอง เดือน รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สองพัน บาท ไป พร้อมหรือยัง
จ้ะไปสั่งคอนกรีตทูโกก่อน
ไปครับ จุดหนึ่งที่คุณเบลบอกว่ามีเรื่องของตะปูที่เจอเจอตรงไหนครับ เฮ้ย คุณรู้ได้ไง
ต้องบอกว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้รู้สึกแค่ว่ามุมเนี้ย
อ่า
มันเคยมีอะไรสักอย่างหนึ่งยึดอยู่ก็เห็นมันเป็นแบบตะปูที่เป็นสนิมแล้วก็มีแบบเครื่องอะไรเออเยอะแยะทั้งนั้นอะแบบ
อ่า
สกปรกสกปรกหน่อยอะ
อ่า
เอออยู่หนึ่งตัว
ตะปูคุณบอกผมหน่อยลักษณะเป็นไง
สนิมเคลอะ
อืม
ค่ะ
เกลอะ
ใช่
แต่ไม่มีอะไรพันนะ
ตอนที่เจอไม่มีอะไรพัน
ใช
เพราะว่ามันกระเด็นขึ้นมาค่ะ
่
ฮะ
เราถอนวัชพืชแล้วมันก็กระเด็นสวนขึ้นมาเลย
น่ะมันถูก คือมันเหมือนถูกยึดอยู่อะคือแต่ก่อนที่ภาพที่เห็นนะ
อ๋อ
อืม
คือมันมันถูกยึดอ่าถูกต้อง
มันน่าจะกดไว้อยู่ในหญ้าที่เรา ถอนขึ้นมาแล้วเลยกระเด็น
คือภาพที่เห็นน่ะ เรากำลังเห็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วกัน
อ่า
ที่พยายามช่วยคนนี้อยู่แต่เขาไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์สายตรงแต่เขาเห็นผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนฉลาด
อ่า อ่า
เป็นคนฉลาดผู้หญิงคนนี้เป็นคนฉลาดมาก
อ่า
แล้วเขาก็ใช้ทุกอย่างเป็นตรรกะคิดด้วยเหตุผล
อืม
เขาตั้งใจที่จะช่วยทุกคนที่ยังไม่ถึงผลกรรมในการได้รับ
ของที่เจออยู่ตรงนี้ แล้วผมก็เห็นแต่ปูน มันไปมีหญ้าตรงไหน
ริมริมค่ะข้างที
ด้านข้างด้าน่นู้นขอบขอบ
เป็นหินสีขาว
อ๋อโอเคขอบ
โรยหินไว้
โรยหินไว้ก็จะมีช่องที่มันเป็นดิน
ใช่เป็นช่องหินเป็นเป็นช่องดิน
อ่าฮะ อ่าเป็นช่องดินโอเค
อ๋อวัชพืชก็จะ
ถามอาจารย์เต้ในเรื่องของการทำตะปูเนี่ย
อืม
ทำไมตะปูต้องเป็นสนิมอ่ะ
มัน มันไม่ใช่ตะปูเป็นสนิมหรอกพี่คือของพวกเนี้ยเขาจะต้องพลีเอามาจากเช่น
ตะปูตอกลง
ลงศพ
โลงศพ
เคยใช้งานแล้ว
เคยใช้งานแล้วไม่ไม่ได้หมายถึงว่าไปงัดจากโลงนะ
อ่า อ่า
คือตะปูเนี้ยมันถูกเผาไปกับโลงศพ
อ่า
พอมันถูกเผาไปกับโลงศพ
อ่าไม่บอกวิธีการทำแล้วกันแต่คือ
อ่าเขาก็จะไปเอาตะปูพวกเนี้ย
จากพวกนี้มาอ่าฮะ
มาแล้วก็ส่งมาบ้างคำว่าส่งมาก็คืออย่างเช่นที่ที่ผมเคยโดนอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะมีคนส่งมาที่บ้านเลย
ครับ
คือหมายถึงว่าส่งมาที่นอน
ส่งมาได้เลย
ได้เลยเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากหนังช้างให้ลอดรูเข็ม
อ่า
เออก็คือส่งมา
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีวิชาไม่มีของป้องกันก็เข้าเนื้อเข้าตัวไป
อ่า
อันนี้อย่างที่หนึ่งกับอย่างที่สองอันนี้เป็นพื้นฐานอ่ะมาถึงปุ๊บกลัวมาใส่
ครับ เดินมาจิ้มเองเลย
อ่ะก็มี
อ่าอันนี้
แล้วแล้วแต่
ครับอันนี้คุณไม่รู้ตัวอยู่แล้วว่ามันมาได้ยังไง คราวนี้เข้ามาในบ้านและผู้หญิงที่เราเห็นคุณออฟคุณเห็นอยู่ตรงไหน
ตอนแรกอะคือเห็นอยู่ในนี้เลยพี่เจแล้วก็เดินไปเดินมาเดินแบบ
อ่า เดินทั่วเลยเดินกระสับกระส่ายอ่าฮะแล้วอาจารย์เต้เห็นผู้หญิงผมยาวหุ่นดีผิวคล้ำแต่มีเลือด
เออใช่
มีเลือด
อ่าสูง
สูง
อ่า
สูงไล่ๆผมเลยเนี่ยแหละ
ผมถามแค่นี้ก่อน คุณคุ้นกับคนลักษณะแบบนี้ไหม
อืมไม่อะค่ะ
ไม่คุ้นนะ ไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะถูกต้องไหมโอเค
ไม่ อ๋อมีมีมาในฝัน
อ้าว
<laughs> ลืมลืม
โอ้มีมาในฝัน
เขามานั่งอยู่ปลายเตียง แต่เราไม่เห็นหน้าเขาชัด
อ่า
แต่เขาเป็นนั่ง นั่งนั่งขาอย่างเงี้ยค่ะขาขึ้นอ่ะ
ไขว้กันอยู่อย่างนี้
ใช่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 
อ่า
มองมาที่เรา
อือฮึมีเลือดมีอะไรด้วยเหรอ
แบบ ไม่มีมันเป็นภาพดำๆใช่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
อ๋อแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิง สวดทรงว่าเป็นผู้หญิง
ใช่
แอถามว่าคุณทำของใส่ผู้หญิงคนนี้ได้ยังไง
อ่า
เขาบอกเขาเอาเส้นผมไป
อืมเช่นผมของเบลเอง
ใช่
อ่าอันนี้
น่าจะมีคนเอาไปให้
อ่าโอเคทางนั้นแค่นี้ก่อนนะมีอะไรอีกไหม
เขาเอาส่วนอื่นไปด้วยแต่ว่าเอาเริ่มต้นน่ะเอาเส้นผมไปก่อน
โอเค
นี่คือแล้ว
ได้
การทำของมันคือเกิดจาก เรื่องของอะไรนะ
ชู้สาวความรัก
ชู้สาวความรักอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะ
ใช่
อ่ะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่อ่าโอเคอันนี้คือเราจะบอกกันก่อนที่จะให้เขาเล่าเดี๋ยวจะหาว่ามีการคุยพูดคุยกันมาก่อนนะคุณเบลเริ่มเรื่องเลยครับ
เริ่มจากนอนไม่ได้ค่ะ
ครับ
นอนไม่ได้ตื่นช่วงตีหนึ่งถึงตีสามทุกวันเป็นเดือนเพราะว่าฝันร้าย
อือฮึ ฝันลาย
ฝันแบบเป็นเป็นผีเลยแหละเอาง่ายๆอะค่ะผีมาวิ่งไล่มาหลอกมาแกล้งมากวนคือทุกอย่างอะจนเราแบบกลัวที่จะนอนด้วยซ้ำเพราะว่าท่านหลับไปปุ๊บอะโดนอีก
อืม
ภาพมันจะมา
แน่ๆมันมาแน่
ก็เลยทำให้ไม่อยากนอนหลับเลยพักผ่อนไม่เพียงพอ
ใช่ ใช่
ถูกไหมคะผีที่เราเจออยู่เนี่ย
มาไม่ซ้ำ
หญิงชาย
ไม่เห็นแล้วมันมาไม่ซ้ำเลยค่ะ
มาไม่ซ้ำเลย
ใช่
กี่วันเป็นเวลากี่วัน
เป็นเดือน
โอ้โหจะมีใครที่เจอผีได้ขนาดนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
ใช่ทำให้เราสงสัย
แล้วหลังจากนั้นทำไงต่อไปหาใคร
ก็ ไปหาน้าที่รู้จักกัน
อ่าน้าคนนี้ซึ่งเคยมีการดูดวงดูอะไรกันมาก่อน
ใช่แบบดูจับมือแล้วเขาก็ชอบแบบอ้าวเดี๋ยวได้เงิน
อ่าฮะ ครับ
อะไรประมาณเนี้ยเหมือนไปเล่าให้เขาฟังมากกว่าว่าน้าเนี่ยหนูเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยหนู
อ่า อืม
หลับแล้วก็ฝันไม่ดีตื่นตีสามรู้สึกไม่สบายใจเลยร่างกายมันแย่
ครับ
น้าเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวพาไปหาตาคนนึงนะรู้จักเหมือนเออเหมือนเขาดูดวงเป็นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะตานี่เป็นร่างทรงหรือเป็นอะไรยังไง
เป็นคนแก่อะค่ะ
อืม
พอไปที่บ้านเขาก็ไม่ได้ว่า
ไม่ได้เป็นตำหนักอะไรเออ
จะเชิงเป็นตำหนักเออ
อ่าอ่า
ก็เป็นบ้านปกติ
เป็นคนแก่อืม
ครับอ่าคุณตาว่าไงครับ
แฟนโดนทำของนะ
แฟนโดนทำของนะคุณตามุ่งไปที่แฟนเราเลย
ใช่
อ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ก็โดนด้วยแต่ประมาณว่าเอารูปเอาชื่อวันเดือนปีเกิดเราไปทำ
อ่า อ่า อ่าแปลว่าการทำของนี้ส่งผลมาถึงเราด้วย
ใช่
มีการสืบทอดวนกันอยู่ในบ้าน
ใช่
รวมทั้งลูก
ด้วยก็คือ
ที่บอกว่าทำไมถึงเกี่ยวพันกันเพราะนั้นสามีโดนเราก็เลยโดนไปด้วยแล้วพ่วงลูกไปอีกถูกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราคิด
ค่ะ เป็นลูกได้รับผลกระทบมากกว่า
คราวนี้พอเสร็จแล้วไปหาอีกท่านหนึ่งอีก
โทรไป
อ่า
เป็นคุณตาที่รู้จักอยู่ต่างจังหวัดเราใช้วิธีการเพราะคนแรกเราห้าสิบห้าสิบมันมันปีนี้แล้วอ่ะกับกับเราที่เป็นลูกครึ่งมัน
อ่า คือตอนนั้นก็ไม่เชื่อ
ใช่ไม่เชื่อเลย
แค่ห้าสิบห้าสิบทั้งทั้งที่ตะปูก็หลุดออกมาให้เห็นแล้ว
ยังยัง
ยังยังไม่
ตะปูยังไม่
ยัง
เห็นตะปู
มานะอ่าโอเคตะปูยังไม่มานะต่อครับไปหาคุณตา
ไม่มา ก็เลยโทรโทรไปถามตาเขาว่า
ครับ
มีคนทักมาอย่างนี้อย่างนี้นะตาจริงไหมบอก
อืม อืม
จริงรีบแก้
ตาบอกให้รีบแก้
ค่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นเชื่อไหม
ก็หกสิบเจ็ดสิบแล้วเพราะว่าตาเขาไม่ได้อะไรจากจากการโกหกเราอะค่ะ
คือเป็นคุณตาแท้ๆเลย
อ่าฮะ เพราะเป็นคุณตาที่เป็นญาติกัน
อ๋อเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันในหมู่บ้านทางคุณแม่
อ่า ไม่มีการเก็บตังค์
นามสกุลใช่
ไม่มีการเก็บเงินเก็บอะไรอย่างนี้
อ่า
นามสกุลเดียวกับแม่เลยค่ะ
เออก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ปกติแล้วเพราะมีคนทักเหมือนกันสองคนแล้ว
อืม ใช่ ผ่าจ้างเขาใช้คำนี้
โดยการจ้างอ่า
ผ่าจ้างผ่าจ้าง
ผ่าจ้านผ่าจ้านเป็นการทำให้เลิกกัน
อืม
เป็นศาสตร์หนึ่ง
อ๋อ
อืมเขาพูดอย่างนี้
คือ
คือทำให้ผัวเมียเลิกกันเขาเรียกผ่าจ้านยิ่งช่วงค่ำๆคืนๆเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
ผัวแตะตัวไม่ได้
โอ้คุยกันไม่ได้เลยสักคำก็ไม่ได้
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็จะเล่นคืนก่อน
อ่าฮะตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องราวของ สิ่งที่เกิดขึ้น กับสามีเราหรือยัง
เคยเห็นหน้าเขาดำอะค่ะค้ำๆเลยอะ
อ่า
ก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆด้วยหลายปีก่อนด้วยค่ะ
ครับ อือฮึอ่ะแล้วคราวนี้คุณรู้ รู้ได้ยังไงว่าสามีของคุณเนี่ย ไปมีอีกคนหนึ่ง
จับได้มากกว่าแบบ
อ่ะพอจับได้อันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึงเยอะเยอะนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคืนดีกันแล้ว
ค่ะ
นะคราวนี้คุณแอร์คุณออฟ คาดว่าเขาโดนจริงไหม
โดนจริง
แต่ไม่รู้ว่าโดนจากใครนะ
ใช่คือถามว่ามีของไหมบ้านเนี้ยนะตอบเลยว่ามี
มีนะ
แต่ไม่รู้ว่าวิธีในการวางของอ่ะเขาทำยังไงคือทำกับคนทำกับบ้านหรือว่าทำกับอะไร
อ่า ครับ ครับอ่ะคราวนี้ของที่ว่านะหรือสิ่งต่างๆที่คุณเห็นตัวเล็กๆเป็นดวงวิญญาณที่แบบจุกจิกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยอยู่ตรงไหนคุณออฟ
คือตอนแรกอะที่มองเข้ามาก็คือเห็นแบบอยู่แถวๆข้างหลังบ้านโซนเนี้ยโซนประมาณตรงนี้
โซนนี้
มีผู้หญิงก็จะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อแถวนี้อ๋อโอเค
อืม
เป็นดวงวิญญาณเล็กๆตอนนี้เราสื่อสารกับใครได้บ้างที่คุณเห็นอยู่
แล้วก็ตอนที่คืนคุยกันอยู่ตรงหน้าบ้านตรงเมื่อกี้เนาะ
อ่า อ่า
เงาบนกระจกอะเอาก็พยายามแบบพยายามหลบหมายถึงว่าหลบตัวเองอะให้ดูว่า
อ่า
มันเป็นเงาของเราหรือเปล่า
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่มันกลับมีเงาของผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า อ่าฮะ
ยืนจ้องหน้าแบบ จ้องหน้าแบบประชันอยู่ตรงตู้เย็นเงี้ยยืนแบบ
ยืนอยู่นี่เลย
อ่าใช่ติดตู้เย็นเลยพี่เจแล้วก็ยืนจ้องหน้าแบบจ้องมาจ้องอย่างเดียวเลยเงี้ยใช่ ก็เลยแบบตอนนั้นก็คือพยายามแบบ หลบแบบว่าเออมันใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ขยับตามเราอะไรเงี้ย
ครับ อ่าฮะเป็นผู้ชายลักษณะยังไง
โครงร่างใหญ่ต้องบอกอย่างนี้เป็นคนแบบ
ใหญ่ กำยำ
อากำยำ
อ่าฮะ
ตัวไม่ได้สูงมากเท่าไหร่
ครับอือฮึ
ใส่ชุดขาว
ใส่ชุดขาวเป็นคนปัจจุบันนี่แหละในยุคปัจจุบันนี่แหละคุณเคยเห็นไหม
ปัจจุบันนี่แหละ
ไม่เคย
อืมไม่น่า
ไม่เคย อ่าฮะตอนนี้เขายังอยู่ไหม
ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นแล้วคุณแอร์เห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นนะโอเคอ่ะให้คุณลองเข้าไปดูหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่า
ที่เราพูดว่าอีผู้ชายคนนั้นมันคือ
ใช่
กูอีกแล้วเหรอ
คืออะไร คืออะไร
ฉันถึงไม่เห็นไงเธอ
คืออะไร
เข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็เลยเดินไปทางโน้นพอเดินกลับไปกลับมาก็รู้สึกแบบ
อืม
แค่รู้สึกนะว่ามันไม่ปลอดภัย
บริเวณเนี้ยนะ
ใช่มันเหมือนกับว่า เหมือนเราอยู่ในที่แจ้งอะ
อืม
แล้วเหมือนมีคนแบบ กำลังดัก ทำอะไรเราอยู่สักอย่างหนึ่ง
อ่า
เออประมาณนั้นแค่เข้าไปแป๊บเดียวเองนะ
ครับ อ่าฮะ
อืม
มีแค่ความรู้สึกงั้นซึ่ง
ใช่ใช่
คุณออฟกำลังจะแปลงหรือบอกแบบนี้ได้ไหมว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่
ในครัว
ในการทำบางอย่างไว้ตรงนี้
ฝังไว้เหรอคะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ไม่ ไม่น่าจะฝัง
มันอาจจะไม่ใช่การฝังอาจจะเป็นการ
การแสดงตน
อ่า
เพราะว่าเขาอย่างที่แอร์พูดตั้งแต่ต้นรายการเนอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ว่าเขาปั๊มพลัง เขาแสดงสุดฤทธิ์เลยพี่
อ่า เขากำลังดึงพลังออกมาเพราะว่ารู้ว่ามีคนมา
อ๋อก็เลย ใช่ เกรงว่า เกรงว่าภาพผู้ชายที่เห็นนะอาจจะไม่ใช่วิญญาณเนี่ยอาจจะเป็นแค่ดวงจิตเขา
ครับ คุณกำลังบอกว่าคือคนที่
ก็ที่มีวิชาอาคมส่วนใหญ่อะ
คนที่ทำให้
บ้านนี้แตกหัก
บ้านนี้แตกหัก
อ่า
คนที่ถูกจ้างให้ทำดีกว่าคนที่ถูกจ้างให้ทำโผล่มานี่
อ่าอ่าอ่า ดวงจิต
ดวงจิตโผล่มานี่
คือเขาไม่ได้ดูอายุเยอะมาก
ถูกต้อง
อ่า
เพราะว่าวิชายังไม่ได้
จะไม่โดนแตะ
อ่า
ยังยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ได้ฝึกฝนจนไปอยู่ชั้นพีคสุดไง
อ่าโอเคตรงนี้ไม่ได้มีของไม่ได้มีอะไรนะ
ไม่มี
เฉพาะเฉพาะเฉพาะโซนที่เราอยู่ณเวลานี้โอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูด้านบนกันนะโอเคไปครับ
มีอ่ะ
ฮะ
มีอยู่แถวๆตรงเนี้ย
เอาละฮะตรงไหนครับ
เนี่ย
ท้ายห้องเลยว่างั้นเถอะ
จะโดนฝังโดนดึงโดนซ่อนแอบอะไรไว้ไม่รู้ล่ะ
คุณเป็นใคร
ไอ้อยากให้เขาเจรจา
ทำน้องทำไมอะไรเงี้ย
ฝืนไม่ได้